เริ่มต่อ สวัสดีครับ เย้ มาพบกับเออนานามิทีวี วันนี้เรามาเล่นเกมเออวัด Iruna online Thailand เอ็ม แอล จี ไม่ใช่ละ อะไรไปกินกินนั่นเลยดีกว่านะครับ จะสอนวิธีวาร์ปง่ายๆเลยครับ มันวาร์ปไม่ไป มันวาร์ปกลับ แค่นี้ อย่างแรกเลยมันนาตรงนี้ จากนั้นก็เข้าวาร์ปไปเลยครับ แล้วเข้าวาร์ปอีกที แล้วก็วาร์ปอีกทีครับ นี่แหละทางไปของผม ทางกลับ ใช้เวลาไม่กี่ใจ มารีวิวอะไรดีวะ ไม่ต้องงงครับ ด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวาหรือด้านซ้ายว่าช่างมันเถอะ ที่รู้คือมันช่อง skill อะไร เนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย เดี๋ยว ให้ดูแล้วเป็นผมเป็นนักรบ เนี่ย ดูหน้านักรบ นักรบ ให้ดู เนี่ยอยู่ตัวเองได้ เป็นไง เฟี้ยวไง <laughs> เสียดายคือ รออีกสิบปีกว่าจะใช้ได้ จากนั้นก็เราก็ตายก่อนเย่ เอาลืมบอกไปครับ skill เนี่ยมันจะเพิ่มค่าตามเลเวลของตัวเอง มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วแต่ และเป็นนักเวท เอ้ยเพื่อนเพื่อน ไม่ไม่ขึ้นวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยูเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นกูเสียตาเลยเหรอ เฮ้ยกี่เพลแล้ววะ อ่าถ้ามันโซอยู่ไม่รู้ว่ามี channel ของตัวเองหรือเปล่าแต่ที่รู้คือเพื่อนผม ยังไงยังไงมันก็เพื่อนผมอะ ซึ่งเอา โอ้โห เน็ตกูแบบ ไม่กากนะ เน็ตไม่กากนะบอกนะ แต่เครื่องมันแบบไม่เสถียรเนี่ยเพิ่งได้แป๊ะ เพิ่งได้ไม่กี่วันเนี่ย Hey yo you come from คุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ Hey yo Hey Hey Hi เฮ้ย กูบอกก่อน เออไม่ต้องแล้วมันเขียนอะ อัด อัดคลิปอยู่ เป็นไง ออก ออก กล้องด้วย เป็นไง อืม เราเองจะใครอะ อุปกรณ์เยอะเลย เอ๊ะ มันหาได้หรือวะเนี่ย การอัดคลิปเนี่ย ก็แค่ซ้อมนะเองเนี่ย แค่ซ้อม อัดคลิปไม่ใช่ละ เฮ้ย เฮ้ย ต้องพูดก่อน พาไปฆ่าโกเลมที โอ้โห ถามกูวันนี้ โห บอกเลย บทสอง วหนึ่งเรียกบสอง อืม ให้ทับทิมแล้วกัน อร่อยดีทับทิมไม่ใช่คนละทับทิมกัน อันนี้มันเป็นแร่ ทับทิมไง มึงเคยรู้จักเหรอทับทิมอ่ะ มันคือ มันคืออะไร โอ้โห สนับมือ สนับมือ ขี้เกียจพูด แป๊บเดียวเอง ตีโกเลมกัน โกเลมไหน ว่าอย่างมึงไปตีตัวก่อนดีกว่า ไม่ไม่ว่าเอ็ด แงที่เล่นพร้อมกันนะ ไม่ใช่สิ เราเล่นประมาณ นี่เขาเล่นก่อนเรานี่ เอ้ย เราเล่นก่อนเขาเนี่ย เขาแบบ โอ้ย หาย รอตรงนี้แหละ เน็ตหลุดมั้ง เอ่อ ซิเพนยา โมจิอะไรวะ อืม ซิเพน ยา กูลุยแหลกนะมึงเอ้ย ไม่น่าเลยเพื่อน กฎข้อที่หนึ่ง อะไรนะ อืม หมวกเห็ด ทำชื่อว่าหมวกเห็ดแต่มันใส่ไม่ได้ เพื่อนมึงอย่าวาร์ปดิ โอเค แป๊บหนึ่ง เราตีตัวอะไรเล่นดีวะ ไปตีเต่าเล่นแม่งแล้วไม่รอมัน โกเลมมันดับแล้ว ถ้าใครรู้ว่าบอกได้นะครับ โกเลมมันตบอะไร เพิ่งเล่นไม่รู้เลย ขอลองทดสอบ อือหือ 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 อยู่ไหนแล้ว อือหือ บอกแล้วก็อยู่ อยู่เต่าไฟ เกียดพิมพ์แค่นี้แหละ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นธนูไม่ไหวละ คิวตัวเอง ใจโกลจิ สายนินจาเตรียมพร้อม อืม ไทเทเนียม โอ้ เดี๋ยวมึงสายเวท มึงสายจอมเวทแล้วมึงมาตีความเร็วด้วยนะ กูยังเป็นนายพรานยังไม่ได้เลยเนี่ยห้าสิบนั่นแหละ ยังเป็นคนแทบถูก โอ้โหกูใช้โคจิแม่งไม่ไหวแล้ว มันบวกสิบก็จริงอะ Let me out ไปก่อนเลยเพื่อนเลเวลเยอะสุดห้าสิบเอง ไปเลยอยู่ฉันเลือกนาย มาเร็วจิ เป็นกจิไงวะมาเดี๋ยวจิ นี่โกเลม บวกแม่งไม่สนใจกูแดกเลือด แม่งไม่ต้องสังเกตว่าเลือดมีเท่าไหร่ มีเงินติดเดียวแล้วมึงดู ดูขดเลือด ไม่ต้องถามนะใครให้อ่ะ นี่ โกเลมมัน drop อะไรวะ ส่วนโกเลมแล้วมึง drop อะไร ถามเนี่ย ไอตัว drop defense นี่ตัวอะไรอะ ตัว drop defense ตัว drop การป้องกัน ตัวไหน ไอ้เหี้ย ไม่ถามสุขภาพเลือดกูเลย ยังมาตีกูเต็มเลยเนี่ย ชาร์จสาม เออ นั้น Follow me ตามฉันมา Follow me เหรอ ตาฉันมา โอ้ย เย้สิบสองนาทีแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งดิ เพื่อนมัน ไม่ยอมไปครับและโกเลมก็มาตีกูไม่ตีเวลเก้าสิบ นานๆก็มีนี่หว่ากูไม่ใช้เองอะสเต็งเดะสเต็ง เย้ มันตีแรงแรงเหลือเกิน เฮียมันไปไหนมันคนละตัวกันเลยเหรอไม่ดูสุขภาพเลยว่ามันเร็วไหนนะ ดีจริงนะแต่ อืม ตีอีกอะ เจาะเจาะ ยืนนิ่งอะไรล่ะ อะไรเนี่ยได้ อู้ได้แล้ว เดี๋ยวมาตีกู ตีก่อนเลยเฮ้ยยังไม่ทันตี